การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ลัคนาราศีกรกฎเมื่อราหูย้าย 5 พฤษภาคม 2568 จนถึง 22 พฤศจิกายน 2569 Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชาวกรกฎกัน ราหูจะย้ายเข้าสู่เรือนที่ 8 ของคุณนะคะ ตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 68 ไปจนถึง 22 พฤศจิกายน 69 ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยและสากล เรือนนี้เป็นเรือนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยทีเดียว เรื่องลึกๆที่อยู่ใต้ผิว เรื่องการเงินร่วม หรือแม้แต่การจบเพื่อเริ่มใหม่จะเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ถ้างั้นเราไปดูเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ การงาน มีการเปลี่ยนแปลงนะ งานเปลี่ยน คนเปลี่ยน ใจเปลี่ยน มันจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณอาจพบว่าความรู้สึกต่อการงานเปลี่ยนไป บางคนจะรู้สึกอยากทำสิ่งที่มีความหมายมากขึ้น หรืออยากเปลี่ยนสายงานไปทำสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้นะคะ เช่นงานด้านจิตวิทยานะคะ การเงินหรือการดูแล ผู้คนที่กำลังเปลี่ยนผ่านชีวิตนะ หรือบางคนก็สนใจงานทางด้านจิตวิญญาณก็มี จากคนทำงานออฟฟิศทั่วไปอาจเริ่มสนใจเรื่องของโคชชิ่งหรือการบำบัดผู้คนนะคะ หรือทำงานเบื้องหลังในธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนชีวิตก็ได้ คำแนะนำถ้ารู้สึกเบื่อกับสิ่งเดิมๆอย่าฝืน แต่ให้ สำรวจว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกมีพลังเมื่อทำมัน นั่นอาจเป็นงานใหม่ของคุณนั่นเอง การเงินเป็นยังไงบ้างคะกรกฎการเงินเนี่ย เงินที่มาจากการตัดสินใจสำคัญ การเงินของคุณในช่วงนี้จะมีจังหวะที่ดีแล้วก็ท้าทาย โดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นนะ อาจจะมีในเรื่องของมรดกหุ้นส่วน หรือการใช้จ่ายร่วมกับครอบครัวก็ได้ เช่น คุณอาจได้ทรัพย์สินจากคนในครอบครัว หรือมีโอกาสลงทุนร่วมกับคู่รัก แต่ต้องมีความชัดเจนแล้วก็รอบคอบนั่นเอง นี่คำแนะนำนะคะ ให้ความสำคัญกับการวางแผนระยะยาว แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใสนั่นเอง ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับกรกฎเปลี่ยนความสัมพันธ์ลึกๆในใจ คุณจะเริ่มเข้าใจว่ารักแบบไหนที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงจากภายใน ไม่ใช่แค่มีใครสักคนอยู่ข้างๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงจะค่อยๆเผยธาตุแท้ออกมา บางคู่จบ บางคู่กลับมาเริ่มใหม่ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะ คุณจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะ เช่นคนรักเก่าอาจจะกลับมาในจังหวะที่คุณไม่คาดคิด หรือคุณอาจเลือกจะอยู่กับตัวเองเพื่อเยียวยาหัวใจตัวเองอย่างแท้จริงก็ได้ นี้เขามีคำแนะนำมาให้ด้วยนะคะสำหรับความรักของกรกฎ อย่าเร่งรีบที่จะตัดสินใจ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าใครคือคนที่เข้าใจคุณในวันที่คุณเปลี่ยนแปลง ทีนี้เราจะไปดูสุขภาพนะคะว่าระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็ ความเครียดสะสมด้วย สุขภาพในช่วงนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการเรื่องของความเครียดสะสมนะคะอาจจะมีเรื่องของความกดดันเข้ามาหรือแม้แต่ความกลัวที่ไม่พูดออกมาก็ได้นะคะมีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่กล้าพูดออกมา หากไม่ดูแลอาจเกิดปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนระบบน้ำเหลืองหรือภูมิคุ้มกันได้เลยทีเดียว อาจจะมีอาการเรื่องของปวดหัวเรื้อรังนอนไม่หลับหรือเหนื่อยง่ายโดยไม่ทราบสาเหตุ ทีนี้คำแนะนำนะคะเรียนรู้การปล่อยวางฝึกระบายความรู้สึกอาจจะด้วยการเขียนนะคะหรือพูดกับคนที่ไว้ใจได้ก็ได้ โชคลาภมีไหมคะสำหรับกรกฎนะคะ โชคลาภเนี่ยจะมาจากความกล้าที่จะเปลี่ยนแล้วก็ปล่อยของเดิมค่ะโชคลาภของคุณในช่วงนี้นะอาจจะไม่มาในรูปแบบทั่วไปแต่จะมาจากสิ่งที่คุณยอมปล่อยเช่นการปล่อยบ้านปล่อยธุรกิจหรือตัดใจจากสิ่งไม่ใช่แล้วสิ่งใหม่ก็จะไหลเข้ามาแทนแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นมีการขายของเก่าออกไป แล้วจู่ๆก็มีโอกาสใหม่เข้ามาอย่างรวดเร็วอะไรแบบนั้นนะ จงเชื่อว่าการเสียอะไรบางอย่างไปก็คือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามานั่นเอง ทีนี้มีวิธีการรับมืออย่างไรนะคะก็จะอยู่กับตัวเองให้มากแล้วก็ฟังเสียงลึกในใจ ราหูในเรือนที่8ก็คือครูที่สอนเราผ่านการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะดูน่ากลัวแต่ลึกๆแล้วคือโอกาสในการเกิดใหม่นั่นเอง เคล็ดลับสำหรับกรกฎนะคะ อย่ากลัวความเงียบเพราะในความเงียบจะมีคำตอบ เขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคตนะบอกว่า คุณกำลังผ่านช่วงที่ใหญ่ที่สุดของชีวิต ทำความสะอาดบ้านทิ้งของที่ไม่ใช้ เพื่อสื่อถึงการปล่อยสิ่งเก่า สุดท้ายสำหรับกรกฎนะคะคือหัวใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ราหูจะมาช่วยให้คุณชัดเจนขึ้น ว่าความรู้สึกไหนคือของแท้ความรักไหนคือของจริงและ ชีวิตแบบไหนที่คุณอยากอยู่กับมันตลอดไปอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงกำลังพาคุณไปสู่ คุณเวอร์ชั่นใหม่ นะคะที่มั่นคงขึ้นอ่อนโยนขึ้นแล้วก็รักตัวเองอย่างแท้จริงและนี่ก็คือเรื่องราวของกรกฎซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่าสมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะแล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ โดยใช้กฎแรงดึงดูด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ